AM for you, your morning lineup.
โมเมนต์สุดซึ้ง เมย์ ปทิดา น้ำตาซึมหลังเห็นน้องมายูร้องเพลงครั้งแรกในชีวิต เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดของแม่เมย์ นาทีนี้หัวใจแม่พองโตเลยล่ะค่ะ เมย์ ปทิดานั้นได้โพสต์ซึ้งหลังได้เห็นลูกสาวคนเก่งน้องมายูร้องเพลงครั้งแรกในชีวิต เผยความในใจสุดซึ้ง น้ำตาซึมกลางวันเกิด เป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นที่ทำเอาแฟนๆ และคนเป็นแม่ต่างพากันยิ้มตามเลยล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดเมย์ ปทิดานั้นได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยความประทับใจหลังได้เห็นน้องมายูลูกสาวสุดที่รัก ร้องเพลงต่อหน้าผู้คนเป็นครั้งแรกในชีวิต พร้อมบอกว่านี่คือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดที่เธอนั้นเคยได้รับมา ไม่เคยเห็นและได้ยินมายูร้องเพลงมาก่อน เพราะปกติแล้วเขาจะเรียนที่โรงเรียน นี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งรู้ว่ามายูทำได้ แม่ดีใจมาก ทุกอย่างในความกลัวไม่กล้า ตอนนี้กำลังดีขึ้น ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่พิเศษที่สุดเลยค่ะ ไว้จะรอลูกมาขอเรียนร้องเพลงเพิ่ม มันต้องได้แม่บ้างสิ จุดนี้แม่แอบน้ำตาซึม วงเล็บ มีเรื่องเล่าของมายูเวลากังวลหรือตื่นเต้นจะเป็นยังไง ไว้วันหนึ่งจะเล่าให้ฟังค่ะ ข้อความดังกล่าวเนี่ยเผยให้เห็นถึงความภูมิใจของแม่เมย์ที่ได้เห็นถึงพัฒนาการของลูกสาวที่ค่อยๆก้าวข้ามความกลัวและความไม่มั่นใจ จนสามารถโชว์ความสามารถด้านการร้องเพลงออกมาได้สำเร็จ พร้อมทั้งแอบบอกว่าหากน้องมายูมาขอเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม เธอก็พร้อมสนับสนุนแบบสุดใจ นอกจากนี้เมย์ ปทิดานั้นก็ยังได้ทิ้งท้ายอย่างน่าสนใจว่าเธอมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพฤติกรรมของน้องมายูเวลารู้สึกกังวลหรือตื่นเต้น ซึ่งสักวันจะมาเล่าให้ฟังแน่นอน เรียกได้ว่าโมเมนต์นี้ไม่ใช่แค่ทำแม่เมย์ซึ้ง แต่ทำให้แฟนคลับหลายคนนั้นหลงรักในตัวของน้องมายูมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เก่งมากค่ะน้องมายู และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ